I hold the Pandharma.
โอเคนะครับคุณแม่ขอบพระคุณนะครับ นี่นะฮะแม่โบใช่ไหมลูกแม่โบนะ เดี๋ยวเราจะมาฟังนะครับว่าในภาพนี้เนี่ยมีกี่พยางค์มายูกี่พยางค์ครับ สอง สองพยางค์นะ โอเคสองพยางค์นะครับแล้วรหัสภาพสองพยางค์ครับ อ่า มาแล้ว
Welcome to the arena.
Well met, friend.
Get ready. The enemies will arrive in five seconds. Prepare to engage.
I can't fight on an empty stomach. Watch your Sky high.
นั่งอยู่
Did I turn off the stove? Desert Storm! Time's up. Quicksand.
Has been defeated.
Shoot.
Destroyed a tower.
Never stray from the path to enlightenment.
Defeated an enemy. Defend.
นี่มันกันที่เป็นไปกูมาเลย เริ่มเบื่อเลยยังไม่ใช่นกแก้วเลยแล้วกูเล่นเอง
Double tap.
ไอ้เหี้ยเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อน แก้วมีอะไร ไอ้ที่ผมเอา นกแก้วผมเป็นมาสคอตนะแก้วพูดหน่อยพูดหน่อยนะ แก้วแก้ว
Did I turn off the stove?
Group up.
นะผมเลี้ยงนกแก้วจริงๆนะ เดี๋ยวไม่กี่วันนะผมเอาเปิดกล้องให้ดูนะ อะไรแก้วอะไร แก้วเป็นอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันไปเอามังกรเปล่าวะ
Food now.
ไม่แหลกอย่าแหลกได้ไหม ลองถามใจเธอดู กูแหลกเกมแม่ง กูตายไอ้ แก้วพูดหน่อย แก้วพูดหน่อยพูดหน่อย ยกหัว ย่อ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  ก็จะ S S เกิดแล้วก็มาปาราลินดาล่าเริง เก็บไอตัว มันคือตัวกลมประสาทดีนะ สามสองหนึ่ง เอ๊ะเราจะไม่หิวคิวเหมือนรอบที่แล้วแล้วแล้วมันเย็นแดงเยี่ยหิวคิว หาล่าสิบสองนาฬิกา แวนแวนไปแล้วแวนอาการถ้าจะหนัก ออกไปเรามีครับได้กับได้ เดี๋ยวเราคงได้มอนะ เอาซะก่อน แต่ถึงไงก็ต้องยังไงเราก็ต้องเข้าแล้วเพราะเราคือไฟเตอร์ แล้วกูก็ตายตามตามวิธีของ ใช่ไหมแก้วใช่ไหม แก้วเด เด บอกแล้วครับนกแก้วผมกลัว ลูกโป่ง นะครับนกแก้วผมกลัวลูกโป่งครับ เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งที่ผมเอา เอาลูกโป่งไปจี้ไอ้แก้วครับเดี๋ยวมีคลิปไว้แน่นอนครับ เออลืมสวัสดีครับ แล้วสวัสดีผมครับเดี๋ยวผมคนจริงอะจริงครับช่องเก่าคือ ช่องเก่าคือ <coughs> คนชอบดูวันพีนะ <coughs> แต่ไหนวะ ไอ้เหี้ยถอยก่อน <coughs> โอ้ยแก้ว โอเค บูลาดเข้ามาครับตรงนี้อัลติเมท ไวเลตยิงสวนเข้าไปครับตรงนี้ บูลาดจะไปเอา มังกรเล็กครับ ไอ้แดงแดงคือ อันนี้ไวโอเลตโดนนะครับตรงผมต้องไปกลางวงแล้วก็บูมแยงแดงครับได้หนึ่งตัวนั่นเองครับแล้วเราก็จะตายตามไวโอเลตไปครับ ได้แยงแดงมาแล้ว เฮ้ยตรงนี้น่าจะเอาไว้เพลงมือปืนว่ะ ศพแรกขับไป ศพสองศพสามค่อยๆขับไปกูติดเหลือสิบปะเนี่ยอีแค่ร้องเพลงอะ ย่อหัวย่อย่อย่ออ่ะเจ็บเจ็บแก้เจ็บ ถามว่าชอบคนคนชอบตัวบีเสียดายไหมเสียดาย พูดตามตรงนี้เหี้ยโคตรเสียดายเลย คือเพราะความงี่เง่าของผมมันเป็นก่อนเหี้ยก็ไม่รู้ แม่งแดงแดงติดช่องไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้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 ตัวซาดำน้ำมาเนี่ย กูบอกให้มาเนี่ยไอ้ก้าเดียวไอ้ สวยไวเลตของมันที่แก้แค้นให้ เอาแว่นจัดการมันในป้อมไง ช่องนี้ครับกี่ขวบ อายุกี่ปีจะดูได้ครับเด็กอนุบาลยังดูได้เพราะคนของคนที่พูดมันก็อายุสิบ สิบสองเองไอ้เหี้ยเพิ่งผ่านวันเกิดกูไปนี่หว่าเดือนนี้ เป็นอย่างงี้ ผมอยู่ป หกครับ เพิ่งสอบไปกลางภาคที่หนึ่งไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่คือสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มาเข้าเรื่องเกมต่อยว่า แล้วเข้ามาตอนนี้ มุหลาเปิดติเมทครับ แดงแดงผมเปล่า สัตว์กูตายอีกแล้วไอ้ไรวะไอ้ กูตายเจ็ดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์แค่ห้า เออไอ เอ็ดลบสองแต่ป้อมเลย สวยมาก แม่งแดงแดงป้อม เพราะว่าผมชอบดูชอบดูพิคชาตอนเล่นแขนลบบอกมันก็ หมายคาแพเมียสองอุ้ยเหี้ยโทรศัพท์ตก ไม่ตกครับจับไปได้อยู่นะ แล้วแวน
I turn off the stove?
แวนไอ้เหี้ยทำไมเพื่อนกูไอ้สัตว์ อะไรวะเฮ้ยกูโดนอะไรตายวะเมื่อกี้อะไรวะ สุดยอดแล้วว่าหัวร้อนอันนี้ไวโอเลตมงเฮงแล้วสอบไวโอเลตครับได้ไปครับ มีคนกดยอมแพ้เอาไงให้มันเลยกดไม่กดดีกดไม่กดดีไม่ต้องยอมมันไหนเนี่ยตายแพ้ก็แพ้เนี่ย หาล่างมา เรียบร้อยครับสุดยอด
Did I turn off the stove?
จบคลิปลาก่อย